วิธีการถอด Paper Eject นะฮะก็คือชุดนี้นะฮะเรียกว่า Paper Eject หรือคานทับกระดาษนะฮะ เราก็มาดูสองฝั่งนี้นะครับ ค่อยๆกดแบบนี้นะฮะ กดแล้วใช้มือช่วยอย่างนี้นะฮะกดนิดนึงนะฮะเนี่ยนะมันจะหลุดออกมานะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ กดนิดๆแล้วก็ใช้มือช่วยดึงขึ้นมานิดนึงนี่นะฮะมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะฮะ นะครับ วิธีการใส่ก็เหมือนกันเราสังเกตที่จุดนี้นะฮะตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ด้านนี้นะฮะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะฮะ กับตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่เราก็ต้องใส่ด้านนี้เข้าไปก่อนนะฮะ นี่นะครับ สังเกตนะฮะตรงนี้ให้มันเข้าไปก่อน นี่นะครับ แล้วเราก็มาดูด้านนี้นะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันฮะ ก็คือต้องให้ด้านนี้เข้าไปก่อนนะฮะ นี่นะครับ เสร็จปั๊บเราก็ใช้มือช่วยเล็กๆนะฮะแล้วก็กดมันลงไปเบาๆแบบนี้นะฮะ นี่นะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันฮะกดลงไปนิดนึงเข้านะฮะก็คือล็อกก็อยู่ประมาณนี้เวลากดนี่นะฮะกดพร้อมกันก็ได้ฮะดันนะดันออกจากตัวนะฮะนิดเดียวนะฮะ นี่นะฮะกดเวลาลงก็กด นี่นะฮะ ดันไงฮะ นี่นะครับไม่ต้องดันแรงมากนะฮะดันแค่นิดเดียวฮะ ก็ดันแรงมากเดี๋ยวหักนะครับ นะฮะนิดเดียวเองเบาๆแค่นั้นนะฮะนี่นะครับ โอเคครับผม